มีต้มยำกุ้ง เจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไหมครับ
มีค่ะ
มีค่ะม.6 มา 3 ปีแล้วเมื่อไหรจะขึ้นปริญญาตรีสักทีขันหมากอย่าลืมไปขอเขานะเขารอไว้ประมาณอีก2-3
เออ เออ เอากันแน่ ฮะ
เดือนนะ
ก็มีขันแล้วก็หมากใช่ป่ะ
เออนั่นแหละ แล้ว
ขันแล้วก็หมากเคี้ยวนะ
ก็ ภูเพออะไรก็ไปด้วยนะ
หัว ไว้นี่ขนาดแม่นะ
แม่ยังสวย
แม่ยังสวยนะ
แล้วก็ผมมีรับสมัครคนชอบไปแม่สนใจไหมครับ มีรถบ้านด้วย
ขโมยได้ไหม
แม่ อุ้ยมีรถบ้านด้วยแม่แม่ก็ชอบแบบนี้ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้เราเดินทางมาริมน้ำกันนะครับ ตอนนี้คือมันเป็นหน้าร้อนแล้วแดดก็แรงครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาอยู่ริมน้ำเนี่ยมันก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ เราก็เลยมาหาบรรยากาศริมน้ำโดยที่จะมีร้านอาหารบริการแล้วก็จะมีคนในท้องถิ่นพามา แต่ว่าคนในท้องถิ่นเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศริมน้ำที่ผมจะพาทุกคนมาชมครับว่าที่ไหนยังไง แต่ตอนนี้คือผมอยู่ในโซนเชียงใหม่เชียงรายอยู่โซนเนี้ยบรรยากาศริมน้ำแบบนี้คือเป็นบรรยากาศที่แบบน่ามาพักมากเลยโอ้ย มีแขกด้วยอ่ะทุกคนไม่แน่ใจว่าแถวนี้มีหรือเปล่านะครับ อุ้ยมีใครเฝ้าใครวะ โอ้ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เรามาตาม GPS นะครับ มีคนปักหมุดมาให้ ที่นู่นก็เปิดเพลงกันลั่นเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นซุ้มอื่นนะครับ สวัสดีครับ ที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย ที่นี่ที่ไหน
ร้านละไมค่ะ
เอ้าไม่ได้อยู่ที่ข้างบนนู้นนะครับ
ย้ายมาค่ะ
ย้ายมา อันนี้น้องชื่ออย่างเจ้า
ชื่อหลิวเจ้า
น้องหลิว น้องหลิวเห็นคนที่ชื่อลุงขวัญไหม ขวัญลมลงแรงฮะ
ลุงนี่ครับลุง
ปัก GPS เราทำมาที่นี่ผมกำลังงงมากเลยเนี่ย
นี่ครับลุงแน่
ค
หลงเหรอ
ใช่ค่ะ
ือไม่หลงไง
เอาแต่ผมหลงสาวนะ
อ๋อเหรอเดี๋ยวช้าก่อนหลง ไม่คราวนี้คือเราจะมากินอาหารริมน้ำตรงนี้เป็นแม่น้ำอะไรเนี่ย
แม่น้ำสาวครับ
แม่น้ำสาว
ใช่ครับ
เหมาะ
วันก่อนแม่น้ำเมา
เมากับสาวนะครับ
อันนี้สาว สระเอาตลอดเลย
แล้วสั่งกับข้าวหรือยัง
เขาบอกข้าวก็หมดอะไรก็หมด
ฮะ
คุณเล่น
ไปกินยอดข้าวได้ไหม
สั่งเรียบร้อยแล้ว
แม่ครัวดูแม่ครัวแม่ครัว
แต่ว่าปลาหมดเดี๋ยวค่อยมาสั่ง
อ๋อ
ตอนนี้ได้เมนูสองอย่าง
ครับ
ทอดกบ พูดเล่น เตาผัดแล้วก็อะไรนะ
มีอะไร มีตะภาพน้ำไหมตะภาพน้ำ
สภาพน้ำเดี๋ยวมีในหมู่บ้าน
มีงูสิง
เดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านนี่ก่อน
<laughs> พี่ชวนคนมาทั้งนั้นเลย
เจอเจ้าของร้านยัง
พี่ออสสวัสดีครับ โอ้ยนึกว่าคนมาเก็บค่าคุ้มครอง
คนงาน คนงาน
ค่าคุ้มครองสาว
เปิดหน้าลงหน่อยกัน
เปิดมาได้ที่เขามา
สวัสดีครับโอ้ยมือไม้อ่อน <laughs> แสดงว่าเป็นพี่น้องไทยใหญ่ถ้าจำได้
จำได้ FC มา FC อีกแล้ว
ข้างบน
ครับ อ๋อ ไปกินข้างบนไม่ใช่เป็นลูกค้า
จำรถได้
อ๋อ
เดี๋ยวเอานั่งตรงนี้เลยใช่ไหมครับริมน้ำ
ใช่ครับเพราะว่าคนนี้ชอบลากไปกินเองนะ
ลักไก่มากิน มีเมนูไก่สดไหมครับ พี่ออสบอก นี่ถ้าจะเอา
เดี๋ยวน้ำเปล่าเนาะ น้ำเปล่าโคกดิ
แน่จากผมนี่กินน้ำเปล่า
เอาไหมหรือว่าจะกินน้ำ
เอาสิ
เอา
เอาสิ
น้ำเปล่าไว้ก่อน
นะกล้องนะก็น้ำเปล่าแล้วกล้องช่างเปล่าเอาอะไรมาเสิร์ฟก็ไม่รู้อ่ะ
ขวดเล็ก
อุ๊ยบรรยากาศดีนะเนี่ย
เดี๋ยวเมนูมาดูหน่อยนะ
มีชิงช้าสวรรค์ด้วย
มีชิงช้า ช่วงนี้มันเลยสงกรานต์ไปแล้วครับคนเลยไม่เยอะ
ชิงช้าสวรรค์ ครับ เอาตรงไหนเอาน้ำไหลไหมหรือว่าตรงโซนที่เป็นโคกหนองนา
เอาตรงนี้นะ เอานี่ดีกว่า
อันนี้นะครับทุกคน
ตรงต้นน้ำ
ไม่เอาโคกหนองนาครับเอาเป็นที่บริเวณโซนน้ำไหลครับเพื่อได้แช่เท้าได้ด้วยนะครับ นะก็ง่ายๆดีนะครับเดี๋ยวรอน้องๆมารับออเดอร์ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว
ผมลืมเอานี่ผมมา
ฮะ
ลืมเอาเต็นท์นั้นมาแล้วเรากางตรงกลางน้ำเลยอ่ะ
แล้วทำไมไม่เอามาล่ะ
มาเอารถมาคนละคันไง
เอาเหรอ
มันอยู่อีกคันหนึ่ง
ไม่งั้นแล้วผมจะเปิดค่าเก็บค่าคุ้มครองเองเลยเนี่ย เนี่ยโอ้น้ำสวยมากทุกคน
เรามีเต็นท์สนามนะเราลืมเอาลง
น้ำสวยน้องๆน่ารักบรรยากาศดีวิถีของคนในชุมชนอาหารอร่อย
กลาง
ร้านละไมอีกแล้วครับท่านพร้อมกับลุงขวัญขี้เมา
เอาเท้าจุ่มให้ปลากินนั่นน่ะอะไรนะ
มีสปาปลาด้วย
ปลา
ลุงขวัญนี่ไม่ได้ล้างเท้ามา3 วันนั่งในรถนี่รู้เลย เอ้ยปลาเยอะมากเลยอุ้ยนี่
นี่ อะไรนั่นน่ะ
อนุรักษ์ไหม
มันก็ไม่อนุรักษ์นะ
ถ้าอนุรักษ์ผมจะถามข้อกฎหมายของการอนุรักษ์มาอะไรผมจะพูดให้ฟังเลยผมไปศึกษามาแล้ว
ไม่ โอ้ไม่อนุรักษ์ครับนี่หากินได้
ผมไปเรียนกฎหมายมาแล้วว่าทำไมต้องเป็นโซนที่ปลาเขาอนุรักษ์อันนี้ปลากินได้ครับ
หากินได้ ทำไมอ่ะ ปลากินได้
เดี๋ยวเราจะกินเมนูปลาครับปลาเต้นนี่ที่เท้านั่น
เพราะว่าหาเอาอะไรมาดักก็ได้ถ้าวันหลังมา
วันหน้าครับ
วันหน้า
ครับแล้วก็อาจจะเป็นวันนี้ด้วย
ครับ วันนี้เดี๋ยวพาไปนี่อยู่ พาไปร้านกาแฟ ที่สวยที่สุด
ใน3โลก
เอาโลกเดียวก็พอละ
ได้ครับนั่งมา
นะ
นั่งด้วยกันครับทุกคน
แล้วกันครับผม
น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาจริงๆนะ ปลาเยอะมากนี่มันมารอกินอะไรก็ไม่รู้นะ ช่างขวัญแอบมาให้อาหารปลาโดยที่ไม่ลงทุนอะไรเลยครับมา
โอ้เท้าแช่ก็ได้ละ
ไม่ผมไม่เชื่อต้องอย่างอื่น
เท้าแช่ก็อาหาร
นะเดี๋ยวไปสั่งอาหารก่อน อันนี้ชิงช้าสวรรค์เขาเก็บรอบละกี่บาทครับเนี่ย มันเหมือนจะตกนรกนะเนี่ย
<laughs>
มันจมลงไปในน้ำอย่างเดียวเลย
ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์นะชิงช้า
เดี๋ยว มาตรงนี้ต้องขอดูบรรยากาศเมนูกลางน้ำเลยนะครับ มีอะไรอร่อยที่สุดในร้านมั่ง
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยทุกอย่างแท้หวา
หวานหวานเจี๊ยบ
วัดคำไตได้อยู่ห้า
ได้อยู่
ได้
เอาไปสาวไตจริงอะ แท้ ไม่จริงและไม่จริงและ
แล้วโอ้กับใจอ่ะผมเจอ
มีต้มยำกุ้ง เจ็ดสีมณีเจ็ดแสงไหมครับ
มีค่ะ
มีค่ะ อย่าลืมนะเอาสีย้อมผ้าด้วยนะหนึ่งหม้อ แล้วก็มีเมนูอะไรเอ่ย ข้าวผัดสั่งยังช่างขวัญ
สั่งแล้วครับ เหลือ สั่งข้าวผัดแล้วก็สั่งต้มยำกุ้งน้ำข้นเพราะปลาไม่มี
โอเค มีเมนูอื่นอีกไหมเอ็นไก่ทอดได้ไหม
น่าจะมีอยู่หลังคา
ได้ครับ
ครับ
เอาแหนมไหมทิ้ง ไม่เอาพี่เอา3อย่างก่อนนะ
เดี๋ยว
ครับน้องเดียว
ไม่ต้องสั่งเยอะก็ได้เพราะเดี๋ยวเราจะมุกไปอีกที่หนึ่ง
อีกแล้ว
พาไปให้ทั่ว
อยู่นานๆหน่อยไม่ได้
พาไปให้ทั่ว
เอาขอบคุณครับเดี๋ยวจะไปที่นึงนะครับช่างขวัญบอกเอาให้3อย่างก่อนช่างขวัญที่จะพาผมมาที่ไหนก็ไม่แน่ใจเนี่ย
พาไปที่ชอบหมดเลย
เราจะตกนรกเลยดึงมาอีกแล้ว
ฮะ
ปลาตัวใหญ่ครับอันนี้ปลากินขี้ได้นะครับ
อ๋อ
จริง เนี่ยคือถ้าไปอยู่แถวแม่ฮ่องสอนนี่โดนแอปไปแล้วเนี่ย โอ้เยอะนะเยอะนะ
ใช่ครับ
เยอะเยอะเยอะอยู่
ช่วงสงกรานต์นะที่นี่ก็จะมีหมูจุ่มอะไรขายเรียงกันอยู่
อ๋ออันนี้ไม่มีไอ้นี่ไหมมี
ตอนนี้ก็เหลือแค่
ไอหมูกระทะขายไหมครับ
เมื่อก่อนมีอะตอนสงกรานต์นะ
อืม
เพราะว่าจะมีร้านขายหมูจุ่มหมูกระทะอยู่
น้ำก็คือประมาณนี้ไม่ได้เยอะกว่านี้นะ
ครับประมาณนี้ครับ
อ่ะโอเค พี่นึกว่าไม่มาแล้วเนี่ยอันนี้ข้าวผัดนะครับอันนี้คือเอ็นไก่ทอดนะครับ
อืม อ๋อเดี๋ยวรอเอามาเอ็นไก่ทอดนะครับเนาะ
ครับ อร่อยแน่นอน
อ๋อ อ๋อผมค่ะ
น้องหลิวเดี๋ยวพี่ถามก่อนว่าที่แล้วเราเจอกันอยู่ใช่ป่ะ จ้าขวัญในมั่ว
เจอเจออยู่ในคลิปไงที่นู่น เจอด้านล่างตัวยังอยู่ในนี่อยู่
เออบอกเป็นยางขอบใจเด้อ
ครับ
พูดภาษาลาวอีกพูดภาษาลาวสาวไทยใหญ่อีก
<laughs> เขาเป็นสายใหญ่
ทำไมไทยใหญ่พูดภาษาลาวอีกเนี่ย
เออ
ยังไม่ได้กินดีอ่ะ
ใจ
กินถั่วเน่าแทน
เลยตัวเน่าเอามักตัวเน่า
Lady first นี่ของน้องฟิงครับหิวมากก็ต้องกินน้อยๆเดี๋ยวอ้วนลูกอ่ะพอยัง ให้คนอ้วนเขากินต่อไปอันนี้ของน้องฟิงนะไปช่างขวัญ
เอาของเรา
ช่างขวัญก็กินเยอะแล้วนะ
เอาทั้งจานเลยนะ
เอาไปช้อนเดียวไป
อ๋อ
โอเคนี่เดี๋ยวของผมนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปกินกับน้องฝนก็ได้อย่างเงี้ย
ยังเรามีร้านต่อไปไงกินเยอะจะกินเยอะจะกินเยอะเปลืองเปลือง
อ๋อ คำเดียวก็หมดแล้ว
แค่ชิมชิมชิมพอเป็นประมาณ เดี๋ยวนะอ่ะแย่เล่นแย่เล่น
อืม
อ้าว
เนาะ
มะนาวเสี้ยวหนึ่งโอ้ยอ้าว
กินไปแล้วหมดแล้ว
ตักตักตัก
ครับ
ช้อนกลางช้อนกลาง ไม่มีช้อนกลางมีแต่ช้อนคุณกับช้อนผมนี่แหละ
ไม่มี ใช่ครับไม่ต้องกลาง
อ่ะนะ เดี๋ยวตักกันได้ตามสบายเลยตามอัธยาศัยอร่อยไหมอร่อย เปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อร่อย
ร้อนร้อน
อร่อยเฉย
ร้อนร้อนอร่อยอร่อยสุด
ครับผัดแห้งดีอันนี้กุ๊กคนมีหลายคนนะ
คนเดียว
เออว่าร้าน
อ๋อมีหลาย
มีหลายคนแต่ว่าเขาเบอร์กันมา
หลายคนใช่ใช่เวียนกันมา ใครว่างก็มา
จะให้ช่างขวัญมานะจะเป็นเวรกรรมเลย
ไม่ผมที่ผมมาเพราะสาวเสิร์ฟ ถ้าโพสต์สาวมาใหม่ปุ๊บว่ามาทันที มาทันที
ปกติเขามี2 คนหรือว่า3 คนเนี่ย
ถ้าช่วงสงกรานต์จะมีสี่ ตอนนี้ก็คือเราตามลูกค้า
ตามยถากรรม
จากยถากรรม
ตอนแรกเขามีเยอะมากช่วงสงกรานต์นี่คือ
เยอะมาก
มีประมาณ20 กว่าคนยาวไปถึงนู่นเลย
ใช่ครับ
แต่ก็ถึงช่วงที่ว่า หลังจากสงกรานต์เขาก็เริ่มน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็จะเริ่มนิดนึงเขาก็จะเอาเฉพาะโซนที่เป็นไฮไลท์ให้
พอมาละ
เมนูไหนอร่อยที่สุดในร้านต่อมาดีๆ
อร่อยมากค่ะ
อะไรหมดก้าแล้วทำไมหนูไม่เก็บกินเองอ่ะทำไมหนูไม่สั่งกินเองอ่ะ
อ่ะ
<laughs> พนักงานเลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่างๆก็มากินได้ครับเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงเอง
อ่าไปกินด้วยกันได้ก่อน
เอาเลยค่ะ
อ๋อครับ
อ๋อ ครับ
มาทุกวันไหมครับเนี่ย
วันค่ะ
รบกวน
อยู่มาทุกวันเนาะ
เอ้ยช่วงนี้จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ
ค่ะ
แล้ววันธรรมดาอยู่ไหม
วันธรรมดาช่วงนี้ยังปิดอยู่
ปิดอยู่หมายถึงโรงเรียนปิดหรือว่าร้านปิด
ไม่ร้านปิด
ร้านค่ะร้านปิด
ร้านปิดอ๋อก็คือ
แต่ช่วงหน้าหนาวเนาะ
เปิด
ค่ะหน้าหนาวน่าจะเปิดยาว
หน้าหนาวนี่เปิดตลอด
ก็ร้านละไมร้านเดิมร้านพี่ออสเขาพี่ออสมา take care ลูกค้าเองเลยเนี่ย
น้องเหมียวเพิ่งเรียนม.6
ค่ะ
เนาะ ปีแล้วถามเนี้ยก็เรียนม.6
ฮะ ซ้ำชั้นหรือว่ายังไง
ถามปีนี้ก็ม.6
อยู่ม.6 มา3 ปีแล้วเมื่อไหรจะขึ้นปริญญาตรีสักที ฮะ
น้องเขาแกล้งผม
เอาเหรอ
เขากลัวแต่ตอนนี้อายุถึง18ละ
ครับ
18หรือ19อ่ะ
18
18แล้วเนาะ
18แล้วรอดแล้วเรา
รอได้เหรอเมื่อวาน17
ไม่เขาว่ารอดแล้ว
อ๋อ
เขาก็ได้
รอด
ได้เจอคนที่ดีเราอะยังรับกรรมต่อไปขอบคุณนะครับน้องหลิว
อ่าฮะ น้องหลิวนี่ก็
ครับ เอ้า
นะ
ช่างขวัญนี่ก็เรียกสาวมาถ่ายรูป มาอะไรได้นะ
ของชอบเนาะ
คือไม่ช่างขวัญชอบคนเดียวนั่นเป็นคอนเทนต์ช่องผม
อ๋อ เหรอ
พูดเหมือนดูดีนะ <laughs> มาชิมก่อนเอาชิมต้มยำก่อน
มาเอาแล้วนั่นไหน
แล้วช้อนกลางไปไหนเนี่ย นี่เขาให้มาแล้วนี่เขามาซ่อนอันนี้นี่
อ๋อนี่มัน มันไม่เห็น
นะเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวตักให้น้องฟิงก่อนน้องฟิงเขาหิวมากเดี๋ยวถ้าเกิดช้ากว่านี้เดี๋ยว
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ เราจะได้ไม่เสียเวลากันนะคะ
เดี๋ยวอ้วนฟิงเอากุ้งไป2ตัวพอเดี๋ยวอ้วนเอา ไปนี่ให้น้องฟิงก่อนเป็นมารยาท
เอา เห็ดไม่เอา
ช่างขวัญโอ้เดี๋ยวอ้วนช่างขวัญเอาเดี๋ยวอ้วนช่างขวัญเอาต้นหอมกับไอ้นี่มะเขือเทศไปเดี๋ยวอ้วน
ต้นหอมกับพริกก็พอแล้วครับผม
ให้แถมเอาไปพอแล้วเดี๋ยวกินเยอะอ้วน
โอเคครับ
ของดีของดี เก็บไว้นานๆก่อนเดี๋ยวหมดเร็ว
นึกวันนี้ก็กินจานเปล่าดีกว่าครับ
ไม่ได้ครับไม่ได้พอดีว่าผมช่วงนี้คือ
ต้องใช้พลังงาน
อดอยาก ครับอดอยากมามากแล้ว
อ๋อ
ชิมอันนี้ช้อนผมเองนะ
เข้มไหม นะ ผ่าน
ร้อนมากๆ
แต่น้ำซุปแซ่บ
เข้มข้น
เข้มข้น
อืม
แล้วก็ น้องหลิวได้ในใจ
ใช่
อนาคตไกลนะน้องหลิวเนี่ย
อืม
นะ
ดูแล้วว่าจะมีหนุ่มแถวๆนครปฐมเนี่ย สนับสนุน
มาบ่อยมาบ่อย
<laughs> สนับสนุน
มาบ่อยแล้ว
<laughs> น่ารักน่ารักคุยดีครับ
น่ารักเนาะ
ไว้ไปเที่ยวบ้านน้องต่อ
บ้านน้องก็อยู่ใกล้นี่เอง
ฮะจริงเหรอ
จริงๆวันนั้นผมติดต่อให้เป็นนางเอกที่พานี่แล้วแต่น้องไม่ว่าง ที่มันไม่ใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไงเป็นวันธรรมดา
อ๋อ เขาเรียนเนาะ
แต่น้องไปซื้อชุดนักศึกษา
ก็ไม่บอกก็ได้พาไป
ก็ไม่ผมโอนไปให้แล้ว
โอเค
อะไร <laughs> เล่นเล่น
ปล่อยกลับไปงั้นปล่อยกลับไปดีเหอะ
ก็เล่นเล่น
โอเคครับคนที่ดูคลิปนี้วางให้ดีครับสาวๆที่ว่าช่างขวัญเป็นจีบทุกคนเนี่ยนี่แหละคือตัวตนที่แท้จริง
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องฝนอังขางจะงอนอีกแล้วเอาตกลงกันแน่
ขันมากอย่าลืมไปขอเขานะเขารอไว้ประมาณอีก
ฮะ
2-3 เดือนนะ
ก็มีขันแล้วก็หมากใช่ป่ะ
เออนั่นแหละแล้ว
ขันแล้วก็หมากหมากเคี้ยวนะ
ก็ภูเพออะไรก็ไปด้วยนะ
หัว ไป
คนฟังนึงเขาชอบอยู่
เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์นี้หรอแห่ขันหมากไป
ก็ดี
เอาขันไปเอาหมากภูไป
ตั้งขบวนตั้งแต่นี่นะตีนดอยตีนดอยก่อนขึ้นอ่างขางนะ
ใช่ฮะโหเดี๋ยวเอาเครื่องเสียงลุงเด่นไป
ไม่เดินไปด้วยห้ามเอารถเดินไปด้วย
เดินเอาเครื่องเสียง JBL ลุงเด่นอ่ะโอ้โห
แล้วก็โอ้โหตั้งแต่ตีนดอยไปเลยนะ25 โลขึ้นดอยอ่างขางครับ
เหมือนแต่งงานน้องมดนะ
มันต้องอย่างนั้นแหละ ถ้าไม่ทำนี่คือไม่ได้ลูกสาวเขาแค่ให้เห็นกับความพยายาม
ใช่ ใช่
แล้วก็มากินเหล้าด้วยไม่รู้ว่าใครจะตกดอยก่อน
นั่น แม่เขาเป็นคนตลก
นะ
ครับพอแล้วพอแล้วไม่ต้องกินแล้วพอแล้ว
พอละ ไม่พอแล้วช่างขวัญนะพอแล้วพอแล้วพอแล้วครับเดี๋ยวช่างขวัญพอก่อนเดี๋ยวจะทำอย่างอื่นนะครับก็เดี๋ยว ยังไม่จบ
ยังไม่จบ
เดี๋ยวช่างขวัญพาไปร้านลับอีกแล้ว
พารับ
ลับทุกที่
ของลับ
แต่คนอื่นรู้จักผมหมดเลยเนี่ยร้านลับตรงช่างขวัญเนี่ยแต่ไม่กล้ากินไม่กล้าทำอะไรเนี่ย
ฮะ เหรอ แต่ส่วนมากดีใจอย่างนะคนที่รู้จักนี่เป็นแม่บ้านแม่ครัวหมดนะ
ไม่มีวัยรุ่นไม่มีอะไรนะถามน้องๆมึงเป็นใครถามนะแต่รู้จักก็
ไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่เลย
คุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนั่นแหละ
อ่า
เอานางเอกไม่ได้ร้องถามอย่างเงี้ยหลานสาวครับ
รักษา
อ่ะกินก่อนเดี๋ยวหิว
เดี๋ยวให้น้อง กินก่อนให้น้องฟิง
อาหารมื้อแรกอยู่กับผมเนี่ย
ฮะ
อาหารมื้อแรกแล้วก็มื้อเดียวต่อวัน
ผมว่าหุ่นดีดี
นั่นแหละ
หุ่นดีดี
มากินครับทุกคน512โอ้โหไม่แพงช่างวันเอาตังมา
ไป ฮะ
ดู
ไม่แพงเลยเอาไปเอาก่อน
เก็บตังค์กับพี่ออสได้ไหมครับ
ค่ะ
ได้ ยิ้มน่ารักดี
พร้อมเพย์มีไหม
เดี๋ยวจะโอนค่าเทอมมาด้วยช่างขวัญบอก
พร้ อมเพย์น้องอ่ะมีไหม
มีค่ะมีตังบน
ไอ
เอาตังเอาตังมาเลยค่ะจ่ายให้น้องหน่อย
้ มานี่มานี่ รู้จักกัน
เฮ้ยมีเหรอ
มีแค่นี้
มี100 เดียว ผมไปดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวจ่ายตังค์น้องก่อนเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อช่างขวัญบอกจะเพิ่งรีบอิ่มเพราะว่าผมจะอยู่นี่นานๆช่างขวัญก็จะพาไปไหนก็ไม่รู้อะนะ
เอาไปที่ชอบตรงนั้น
นะเดี๋ยววันหน้าพี่มาก็อย่าลืมมาดูแลนะ
ค่ะ
วันหน้าขอค่าเทอมก่อนนะ
ฮะ
มันเป็นไรจะจ่ายเอง
ได้เลย
แย่เขาเล่น เขาโชว์ป่าไงเขาโชว์ป่าแบบนี้แต่ว่าเขาชอบพบใครมาก็ไม่รู้อะ
นะได้แล้วข้างหลังแล้ว
นะ ช่างขวัญ
ครับ
ปลาจะปิดทำไงดีวะเนี่ย
อีกขวด
อีก
พูดเล่นพูดเล่น
ขวดอะไรเอ้าจะกินกาแฟ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยว จะพาไปกินร้านกาแฟ
ที่ไหน
ร้านลับ
ร้านลับอีกแล้ว
รับอีกแล้ว
เมื่อไหร่มันจะมีร้านที่ไม่รับบ้างไหมเนี่ย
คือถ้าเป็น ถ้าเป็นร้านเปิดเผยอ่ะ คือเขาเรียกว่าอะไรมันธรรมดาไป
ร้านลับ
ร้านลับ
เนี่ย
ลับที่ว่า
เดี๋ยวจะโดนเปิดเผยแล้วก็ไอ้ใครที่ไปแวะบ่อยๆก็จะได้รู้ว่าจะให้เมียมาตาม
ใช่เพราะว่าไอ้ที่ชอบก็ชอบร้านลับกันหมดอ่ะ
อ่ะโอเค
ถ้าไม่ถูกใจเดี๋ยวให้เตะ
แต่ใคร
เตะเจ้าของร้าน
ว้า รับขนาดร้านลับช่างขวัญคือใครจะเป็นร้านที่ว่าหนุ่มๆชอบไปนั่งแบบกระจุกอยู่แถวๆนั้นอ่ะ
ถูกต้องครับ
เออแต่ต้องขอเน้นธรรมชาตินะ
หารถ ขับรถ ฮาร์เลย์อ่ะจากกรุงเทพมานั่งกินกาแฟเนี่ย
ขนาดนั้น
ขนาดนั้น
เมื่อไหร่ เมื่อ10 ปีที่แล้ว
ไม่ <laughs> ตอนที่เขายังไม่ได้แต่ง
อ๋อ
พูดเล่นพูดเล่นน้องยังไม่ได้แต่ง
น้องยังไม่แต่ง
ยังไม่แต่ง
แต่ว่า
มีลูกแล้ว
พอไปกินกาแฟผมไม่คิดอะไรหรอก
เออแน่ใจนะ แต่เขาโสดนะตอนเนี้ย
ไปเฮ้ยโอ้โหจะง่วงอ่ะยิ่งง่วงใหญ่เลยโอ้ยช่างขวัญขับรถมารีบไปเลย
มา
ไป โอ้ไปเถอะ
โอ้ยฮ้อน
ร้านลับดูมาผิดทาง ร้านลับนี่คือวิ่งมาจากทางร้านละไมครับเลี้ยวเข้ามาทางเชียงใหม่แต่ว่า ช่างขวัญพาผมเลี้ยวเข้าซอยเนี่ยผมไม่แน่ใจเนี่ยแล้วก็มาเจอโซนที่เป็นทุ่งนาอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยอ๋อนี่เหรอ ถ้าเป็นคนทั่วๆไปคงไม่รู้หรอกเพราะว่า ต้องปักหมุดมานะครับ อ๋ออยู่ขวามือผมก็ไม่เห็นเนี่ยต้องเป็นคนในท้องถิ่นหรือไม่ก็ต้องอาหารแบบกาแฟอร่อยจริงอะไรเงี้ยถึงจะแบบว่า คนถึงจะมาครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับไอ้ตรงโซนที่เป็นถนนนะแต่ว่าเข้ามาไม่ลึก มีงานอะไรครับเนี่ยช่างขวัญ
โอ้ ไม่ใช่ตลาดนั้นมั้งไอ้เพลงน่าจะเป็นงานแต่งงานเลยอะไรสักอย่าง
ไม่ใช่ งานบวช ก็ดีนะไปร่วมกันเถอะ
แล้วจะไปกินข้าวฟรีใช่ไหม
ไปขอเมียสิงานแต่งงานแต่ง
ฮะ โอ้ย อยู่นี่ก่อน
เอานี้ก่อนนะ
นะ
เฮ้ยมีงานแต่งอะ
เดี๋ยวไม่รู้ว่าอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าถ้ามีงานเขาอาจจะไปช่วยงานตรงนั้นนะ
เราจะไปช่วยงานอะไรครับทุกคน
ครับ
รถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ
มา
เอาไปนั่งรอก่อนช่างขวัญนี่พามาร้านอะไรก็ไม่แน่ใจ
ร้านชาหน้าบ้าน
ชาหน้าบ้านนะใคร
รับไหมผมว่ารับไหมแต่ทำไมเหมือนจะปิดร้านเลย
เขาไปร่วมงานอยู่ครับทุกคนเสียงเพลงดังๆ
ใครอยู่บ้านก็ครับ
สวัสดีค่ะ
เอาน้องมาอยู่ครับ
น้องบ่สบายเจ้า
เออเสียดายจ้ะ
เจ้าอ่ะ
แต่จริงๆอยากพามาเจอน้องหลิน
อ๋อไม่
ไม่เป็นไรครับ
คนสวยคนนี้เป็น
สบาย ค่ะ
คนที่เขาอยากเจอไม่ใช่คนอื่นหรอกไม่เกี่ยวกับผมเลย
คนนั้นแน่มา ไม่เกี่ยวเหรอ
ค่ะ
ผมอยากกินกาแฟ
เสียดายเสียดาย
เอาครับคาปูชิโน่ร้อนครับ
เอากาแฟกันเลยอ่ะ คาปูชิโน่ร้อนอ่ะ
ค่ะ
ครับ
โอ้แต่
ทำไม่ค่อยเป็นนะแม่อะ
ครับ คนไม่มีวาสนา
นี่แหละมีบุญแต่กำบังหมายถึงช่างขวัญนะครับ
นี่
เอารูปมาดู เอารูปมาดูก่อน
รูปเหรอ
ดูคุณแม่สวยมาก
ขออนุญาตเดี๋ยวเราขออนุญาตแม่ก่อนนี่ขนาดแม่นะ
แม่ยังสวย
แม่ยังสวยนะ
แม่ครับเดี๋ยววันหน้าผมจะมาใหม่นะครับ
ค่ะมาเลยค่ะมาได้เลย
คุณแม่สวยมากเลยคุณแม่มีลูกกี่คน
นั่นแหละ
ค่ะ
ครับ
มีคนเดียวค่ะ
มีคนเดียวคนเดียว
มีคนเดียวด้วย แต่ผมรู้ว่า
ไหนล่ะ Facebook ไหนล่ะ
น้องอ่ะเขาแต่งงานแล้วแต่คนนี้
นี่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 
จะมาอยู่
ดู
โอ้ยหน้าเหมือนคุณแม่เด้เลย
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ
โอ
เนี่ย้
้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าของร้านเนี่ย
โอ
ถึงว่ามันเป็นร้านลับไง
้
ช่างขวัญนี่แหละคนเดียวแหละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ้าของเนี่ยใช่ใช่นะ
คนนี้มาบ่อยไหมครับคุณแม่
ที่ น้องลินจะเป็นคนชงด้วยทุกทีจะเป็นคนชงด้วย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วคุณแม่แต่งตัวเป็นสาวๆก็สวยมากๆแหละจริงๆ
ครับ ครับ ได้ได้งั้นเดี๋ยวคุณแม่
ค่ะน้องหลินเป็นคนส่ง
ยืมชุดน้องหลิน <laughs> ยืมชุดน้องหลินมาได้ไหม
คุณแม่ แต่ง
แล้วก็หันหลังนิดนึง
ไปแต่งหน้าก็ได้ครับแล้วไปหันหลังมาโอ้ยเหมือนว่า
แล้วใส่แมสนิดนึง
อ้าว
เออได้เหมือนละ
หันมาข้างๆก็ยังใช่เลยอ่ะ
เออ
มึงนี่จะกินไงแม่บอกตอนแรกว่าจะตั้งใจทำนะวันนี้ไม่ตั้งใจทำแล้ว แม่ครับเอา สูตรที่แม่ทำแบบเต็มที่นะครับยังไงก็อร่อยครับ
ค่ะ
ไม่อันนี้แม่นะยังมีคุณยายอยู่นะ
โอ้ยายจะสบายหน่อย
สามสาวคุณยายก็สวยนะ
ไปงานโน้นค่ะ
หา
คุณยายไปงานบ้านโน้นค่ะ
อ๋อไปงานบุญแล้ว
งานลำ
งานลำ
เมื่อกี้เราลำมาแล้วแม่บอกว่าอะไรนะผ้าขาวม้าอันเดียวใช่ไหม
งานหลามค่ะ
อยู่ได้โพกหัวแล้วก็อยู่ได้
โพกหัวแล้วครับแล้วก็แบบตี
โพกหัวโพกเอวแล้วก็ได้
เป็นชาวบ้านเลยนะ
ใช่แล้วก็เต้นมันใส่แว่นดำสักหน่อยเต้นได้ละ
กินฟรี ครับแม่ครับงานนี้กินฟรีไหมครับ
ฟรีค่ะ
ฟรี
โอ้เพื่อนผมชอบ
ชอบชอบแล้ว
<laughs> แต่ว่าค่ากาแฟต้องจ่ายนะ
เอาได้ไม่มีปัญหา ได้
มันไม่ใช่งานอะไรเป็นงานงานอะไรนะแม่นะ
เขาเรียกว่างานเจ้าทรงของคนภาคเหนือ
งานเจ้าทรงค่ะ
ทรงเจ้า
อ๋อ งานทรงเจ้านะครับ
ทรงเจ้าเขาจะเต้นฟ้อนเจ้าฟ้อนอะไรกันนะ
ก็คือการทรงเจ้าก็คือประเพณ
ใช่ครับประเพีณีของ
ทางภาคเหนือนะ
ใช่ครับภาคเหนือ
ครับทางภาคกลางก็มีครับ
มีแต่ว่าเขาแบบไหนอะเต้นแบบนี้ป่ะ
ใช่แบบนี้ครับเป็นหมออะไรเงี้ย
อ๋อใช่ฮะหม
หมอนวด
อดูหมอดู
<laughs> สวัสดีครับ
ฮะ
ก็อย่างนี้แหละ
อย่างเงี้ยเหมือนกัน
มี ไหมเดี๋ยวนี้ไม่มีบ้านเราไม่มีนะ
มีไหม
เพราะว่าเป็นความเชื่อของบ้านผมนี่ก็คือจะเริ่ม
ที่เต้น เริ่ม
ไม่ค่อยมี
หายแล้วไง
หายละ
แล้ว
เพราะว่ามันจะเป็นคนรุ่นใหม่ขึ้นมาหมดแล้วคนรุ่นเก่าก็คือ
อ๋อไม่มีใครรับขันละ เนาะถ้าที่นี่เขาเรียกว่ารับขันต่อกันไปไง
ไม่มีครับ อ๋อ
จากย่าจะย่าเป็นหลานเป็นอะไรต่อไง
อ๋อที่นี่ก็ยังสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามเนาะ
อ่า ใช่ ใช่ครับ ดีงามอยู่
ดีครับ
<laughs> ดีงามอยู่กินฟรี
อ๋อกินฟรี
<laughs> กินฟรีดีงาม
งานฟรีนี่ดีงามมากเลย
ใช่ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตกินกาแฟให้ชื่นใจก่อนนะให้ตาสว่างนะครับก็จะได้ไปกันต่อ
ใช่ครับ ไปกินอะไรมาครับตาไม่สว่าง ตานี่หวานครับ
กินข้าวครับ
ตาเยิ้มอะ
กับข้าวที่นี่อร่อยมาก
ลานตาเยิ้ม
นี่แหละถ้าได้อีกแป๊บหนึ่งคือหลับเลยเพราะว่าลมมันเย็น
หลับละ อ๋อใช่เมื่อกี้นะ
คือถ้ามีเปลผูกกับที่ช่างวันบอกนะ
เมื่อวานนะ
ไม่เมื่อกี้อ่ะ
ใช่แต่ถ้ามีเปลผูกเหมือนเมื่อวานนะ
หลับสบายนะ
หลับเลย ป้าน้องพิงเดี๋ยวครับซื้อเปลให้หน้าตาแล้วก็ยึดช่อง <laughs> ยึดช่องเลย
จ้างอีน้องมาแกว่งนะ
ไอ้น้องไหน
มาจากไหนคะ
น้องหลิวอ่ะ
อ๋อ
มาจากนครปฐมครับแม่
นครปฐม
อ๋อ
ครับ
แม่ไม่คุ้นหน้า
สำเนียงก็ไม่ได้ไง
แม่ ไม่คุ้นหน้าแม่ไม่ค่อยดูด้วย
ไม่รู้จักหรอกแม่เขาไม่รู้จักหรอกเขาดูนี่อะไรที่มีสาระไม่สาระเขาไม่ดูหรอก
เขาดูช่องขวัญพาทัวร์
เขาดูช่างขวัญพันธุ์อย่างเดียว
เขาไม่ดูหรอกนะเขาถ่ายแต่สาวๆเขาชอบไปถ่ายสาวๆแม่ผม
แม่ว่าก็ยังไม่ดูนะครับ แม่ก็ไม่เคยดู เออเดี๋ยว
ไม่ค่อยชอบเลยเนี่ยผมจะถ่ายแบบสาระแบบเขาไม่ชอบพาไปเนี่ย
แป๊บนึง เอา
เดี๋ยว
ถ่ายก่อน
อะไรเดี๋ยวอะไรไปเอาอะไรมีตังค์เปล่าดูดิ
อ่าฮะ ไม่มี
เราจะ
วันนี้ซองรับซองหน่อย
ไม่
ซอง แม่บอกความ
ผมชอบงานฟรี
ฮะ
ผมชอบงานฟรีงานที่ผมไม่ชอบ
เนี่ย
แม่ เราตังในซองใครขโมยไปครับเมื่อกี้ช่างขวัญหยิบคนแรกนะแม่นะฮะ
มันยังไม่มี
อ๋อนึกว่าถ้าหายคนนี้ครับ
แม่กำลังหาเอาเงินเนี่ยมาใส่
ไม่เดี๋ยวค่ากาแฟใส่ไป รอค่ากาแฟอยู่
มาดู
มาดูร้านรีวิวร้านหน่อยเอามา
อันนี้ อย่าบอกว่าแม่แต่งเองนะ เนี่ย
จริงเหรอ
ทั้งร้านเนี่ยไม่ได้จ้างนะแม่แต่งเองแล้วก็
สวยมาก
ทำ บางครั้งก็ทำเองนะแบบใส่ชุดแบบก่อสร้างแล้วก็
โอ้ยจริงเหรอ
จริงบางมุมนะ แต่อาจโครงสร้างนี่อาจจะ จ้างแต่ว่าจัดแต่งหรือบางอย่างเนี่ยแม่ทำเองหมดเลยปลูกเอง
ไม่ สวยไงผมกำลังจะทำร้านกาแฟเนี่ยผมมาดูแนวของแม่ไว้แล้วโอ
อันนี้ร้านแบบเนี้ยนอนได้เลยเนี่ยคนเนี้ยมุมนั้นนอนได้เลยเนี่ยแบบเนี้ย
้ อยากทำร้านกาแฟแต่จะต้องหาคนชงกาแฟมาเป็นเพื่อน
ก็เนี่ยแม่เลย
<laughs> แม่ครับ
แม่ไปอยู่นครปฐมไหม
นครปฐมมีรับสมัครคนชงกาแฟแม่สนใจไหมครับ แม่บอกมึงไม่ต้องมากินแล้ว
เพราะตอนนี้ลูกไม่ว่างนะแม่ว่างอยู่
แม่วางอยู่นะ แม่บอกว่าให้ปลูกต้นลิ้นจี่หน้าบ้านนะครับเนี่ยแล้วแม่บอกว่า เย็นแล้วก็เดี๋ยวมีลูกให้กินด้วยแล้วก็ทำเป็นที่แบบที่นั่งเนี่ย
เนี่ยลูกกำลังจะสุกครับ
แต่ลูกมันเขียวๆอยู่นะ
ไม่กิน นี่ลูก
เนี่ยดีนะครับทุกคน ไอเดียดีเนี่ยช่างขวัญพามาเปิดหูเปิดตาดีมากเลย คือบ้านแม่นี่คือทำเป็นร้านกาแฟนะครับก็คือแม่เขาจะปลูกต้นไม้เหมือนผมเลยเนี่ยโอ้ตอนนี้ผมปลูกเฟื่องฟ้าแบบนี้เลยเนี่ย
โอ้มันโซน
มีทุกสีหมดเลยแต่ว่าผมจะเลี้ยงทำเป็นหลังคา
นี้คลาสสิกเลย โอ้นั่นหลังผมไม่เคยมานะไม่เคยมา
โอ้ยช่างขวัญ
ครับ
อย่างนี้ฟรีไหมโอ้ มีรถบ้านด้วย
ขโมยได้ไหม
แม่โอ้ยมีรถบ้านด้วยแม่ก็ชอบแบบนี้อ่ะ
ชอบสไตล์แบบนี้ไง
โฟกวาเก้นโอ้แม่ก็ชอบเข้าทางเนี่ยเข้าทาง
เข้าทาง คนแน่เลย
ใช่ใช่ใช่
หาคนดูแลได้
ไม่เขามีลูกคนเดียวเขาต้องดูแลลูกเขา
ลูกเขาก็มีลูกแล้ว อ๋อนี่นะ
อันนี้นี่ที่ซักผ้าจะไปยุ่งกับแม่เขาขายของออนไลน์อยู่ขายต้นไม้ออนไลน์มีของเขาไป
อ๋อนี่ห้องครัว นี่ไง
แนวดีแนวดีอ๋อผมจะไปทำแบบนี้บ้างแหละ
ขออนุญาตเข้าไปได้แม่บอกเข้ามาเลย
อย่าดูข้างนอกพอ
ไม่ผมว่าเข้ามาได้เลยเที่ยวชมได้
ไม่เดี๋ยวหาย <laughs> แต่ช่างวันไปแอบหยิบเขาอีก
ไม่มี
โอ้แม่เขาปลูกขายด้วยอ่ะ
ใช่ครับปลูกป่าผมไม่เคยเข้ามาในโซนเนี้ย
นั่นแหละ
ถ้ารู้นี่มาถ่ายนานแล้ว
กล้องวงจรปิดก็ติดอยู่ช่างขวัญ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลูกเขาหายดีผมมาถ่ายที่
<laughs> ไป
สวยสวย
อ่ะอย่าลืมหยิบมาสักต้นสองต้นนะจ่ายตังค์ด้วย ช่างขวัญจะเอาของฟรีให้ได้เลยอ่ะ โอ้ยออร์แกนิก
นี่ ออร์แกนิกอาจจะเป็น
พืชผักของเราปลูกฝรั่ง
ฝรั่ง ใช่
วันนี้แม่ก็ซื้อที่เพิ่มไงตอนแรกเป็นล็อกคนอื่นไงพอดีแม่เขาทำกาแฟรวยเขาเลยซื้อที่เพิ่มก็ดูดิมีรั้วล้อมอยู่เนี่ย
อือฮึ
จริงๆ
อันนี้รั้วสร้างใหม่ รั้วเก่าตรงนี้
เอาเหรอ
ครับ ทำเป็นโซนแบบให้ดูนี่
ไปชิมกาแฟก่อนนะคุณแม่น่ารักนะครับแวะได้นะเดี๋ยวให้คุณแม่เขาแนะนำร้านดีกว่าพอดีว่าตอนนี้คือเขากำลัง ปิดเพลงแล้วนะครับได้คุยกับแม่รู้เรื่องหน่อยเมื่อกี้เปิดเพลงเลยคุยไม่รู้เรื่องแม่ครับเอาถามหน่อยร้านเนี่ยคือชื่อร้านก็คือร้าน
ร้านชาหน้าบ้านค่ะ
ชาลาบ้านอันนี้คืออยู่ในอำเภออะไรครับแม่
อยู่อำเภอแม่อายค่ะ
แม่อายนะแม่นะ
ค่ะ
แล้วก็เวลามานี่ยากไหมแม่
ไม่ยากค่ะ เส้นตรงจากฝางเชียงรายค่ะ
อ๋อครับ
แต่อยู่ในซอย
อยู่ในซอย
เนี่ย
6
นี่แหละผมเข้าไม่ถูกผมไม่เห็นป้ายหน้าปากซอย
ไม่เห็นป้ายต้องปักหมุดไว้เลยว่า
ชา
ค่ะ
ชาหน้าบ้านครับ
นาบ้านนะแม่เนาะ
ชาหน้าบ้านค่ะ
ถ้าไม่ปักหมุดอาจหลง
เดี๋ยวมาครั้งหน้าจะเจอแม่เวอร์ชันสาวสวย แม่จะไปแบบว่าอุ๊ย
นะฮะ
แม่ทำไมสาวอย่างนั้นไม่ใช่นะคือลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวนะคุณแม่ยังขนาดนี้ลูกสาวขนาดไหน
อย่าทักผิดนะ แม่อย่าทักผิดแล้วถือนะ
<laughs> นะโอเคเดี๋ยวกินกาแฟจะไปแล้วนะครับทุกคน
ใช่ครับ
ช่างขวัญคุยกับแม่ครับนะ เขาจะเข้าทางแม่ อดซะเหอะ เราไปหายีฟิงกันยีฟิงเข้าไปนั่งไหนกันเนี่ยหายแล้วโอ้ย สวยว่ะ โอ้ยข้างหลังก็เดินได้อยู่ ต้นไม้เยอะมากชอบมาก อ่ะโอ้ดูดีนะ ได้แนวแล้วได้แนวแล้วได้แนวแล้วลุงเลงแล้วลุงเลงแล้ว โอ้ยทุกคนต้นไม้สวย อ่ะ ชิมก่อนกาแฟ เดี๋ยวเราจะเริ่มบรรยากาศการมานั่งรับประทานกาแฟครับที่ร้านชาหน้าบ้านนะครับ ถูกใจใช่เลยนะครับตาสว่างเลยนะเหมือนบรรยากาศการมานั่งเล่นที่บ้านมากกว่านะครับ มีต้นไม้ให้เลือกชมเลือกดูนะครับเพลิดเพลินบรรยากาศที่เป็นแบบธรรมชาติรอบๆนี้ก็คือจะเป็นคล้ายๆกับชนบทไม่ได้เจริญมาก แล้วก็ที่สำคัญ แม่จัดร้านได้สวยน่ารักมากนะครับเป็นแนวไอเดียสำหรับคนที่จะทำร้านกาแฟนะครับ กาแฟอร่อย สถานที่ดีวิถีแบบว่าในชุมชนเอื้ออำนวยอย่างเงี้ยก็คือนะอันนี้คือแล้วแต่คนชอบสำหรับผมก็คือได้เลย คนที่เป็นแนวรุ่นสู้สูงอายุหน่อยของก็น่าจะมา ร้านแบบนี้นะครับได้พูดคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของร้านก็อัธยาศัยดีก็จะเป็นการเรียกลูกค้าเพิ่มเติมได้ด้วย นะครับเดี๋ยวลำลาบรรยากาศไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะ เดี๋ยวคงได้ขยับขยายไปในโซนจังหวัดใกล้ๆนะก็โซนนี้พอดีช่วงนี้ผมมีธุระอยู่ในโซนภาคเหนือนะครับแล้วก็เดี๋ยว จะวนไปนู่นนี่นี่นู่นนั่นแล้วก็จะกลับ ไปตั้งหลักนะครับก็อาจจะเดินทางไป ต่างประเทศบ้างแล้วนะครับ ก็อยากไปดู ที่มันแบบ ไม่ค่อยได้ไปบ้างนะครับบางทีมันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างแต่ไม่เป็นไร นั่นคือความท้าทายรูปแบบใหม่ ที่เราพิสูจน์อยู่เดี๋ยวเจอกันนะครับไปแล้ว